นี้นะคะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณสิงห์ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหานะ Happy Birthday นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เรามาเปิดพลังงานของคุณสิงห์ที่โสดก่อนดีกว่าในช่วงครึ่งหลังของกรกฎาคม หกหก นะ ว่าพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณสิงห์ที่โสดนะ พลังงานรวมๆเลยนะคะ ทุกเรื่อง ว้าว หนึ่งเหรียญ มีอะไรใหม่ๆมา offer ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานธุรกิจนะคะ โอกาสใหม่ๆนะ แล้วก็อาจจะเป็นตำแหน่งใหม่ๆก็ได้นะคะ การลงทุนใหม่ๆก็ได้นะคะ King of Cups อาจจะมีใครบางคนนำพาโอกาสดีๆมาให้ หรือนำพาธุรกิจใหม่ๆมาให้นะคะ เพื่อนพี่น้องนะ เออ Judgment มันอาจจะเป็นงานที่เคยทำไว้ในอดีต หรือเคย เอ่อ เป็นคนรู้จักกันมาในอดีต เคยคุยกันเรื่องนี้มาแล้วอาจจะมีการกลับมาติดต่อกลับมาว่า เออ ตอนนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ หรือในทางกลับกัน งานนำพาใครบางคนมา โดย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเก่าๆนะคะ กลับมา The Emperor ก็ให้ระวังนะคะ คนที่เป็นแบบพลังงานเหมือนกับเจ้านายนะ คนที่เคยร่วมงานกันนะคะ รุ่นพี่ในที่ทำงาน อาจารย์ได้หมดนะ แต่เป็นทรงพลังงานที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือธุรกิจนำพามาเจอกัน เก้าเหรียญ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ในเรื่องของเงินนะคะ งานดูดีนะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาสนับสนุนในช่วง birthday นี้นะคะ Queen of Cups แต่ให้ระวังเรื่องของ relationship เพราะว่าคนที่เข้ามาคนที่มาขอโอกาสจะมีคนเก่าๆกลับมานะคะ และคนคนนี้เคยทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเสียใจนะ ผิดหวัง สามเหรียญ คนที่เคยไม่ชัดเจนคบซ้อนปิดบังซ่อนเร้น คนที่เคยเอ่อ ออกนอกแทร็กนอกลู่นอกทางไปมีคนอื่นนะ ได้หมดแต่ไม่สดชื่นนะคะ Justice ถ้าเป็นพลังงานแบบนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์คิดเยอะ คิดเยอะเลยนะคะ Queen of Cups แล้วคุณสิงห์อาจจะเป็นคนที่แบบรัก แบบรักจริงจังอะนะคะ กับคนคนนี้แต่เขา หักหลังโดยที่การ นอกใจไปมีคนอื่นก็ได้ แล้วก็ทำให้โสดนะคะ อาจจะมีพลังงานของคนแบบนี้กลับมาก็ให้ระวังไว้ นะ อีกใบหนึ่ง แปดดาบ ดูแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมืดแปดด้านบอกไม่ถูกเนาะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเขากลับมาเจตนาคืออะไรแม่มดขอรูปของเขาหนึ่งใบนะคะ เอาล่ะขยายพลังงานนะ ขยายพลังงานจักรวาลมีอะไรอยากจะ บอกชาวลัคนาราศีสิงห์ The Empress คุณมี Empress ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีหนึ่งเหรียญตรงนี้ มีเกณฑ์เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนนะ Justice คุณมี Justice เหมือนกันตรงนี้นะคะ พลังงานจะสอดคล้องกันนะคะ อ่า ขยายพลังงานต่อ Page of Pentacles อย่างที่บอกว่าจะมีคนมานะคะ พร้อมกับโอกาสใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่ๆ หรือที่เคยไปสมัครงานไว้อาจจะมีการเรียกตัวนะคะ เอ่อ อาจจะมีการโยกย้ายพลังงานแล้วได้เงินเพิ่มก็ได้นะคะ มีงานพิเศษเข้ามานะ เพิ่มก็ได้ ขายของนะคะ เอ่อ นอกเหนือจากงานประจำก็ได้นะคะ รุ่นน้องลูกน้องเพื่อนฝูงจะมาชวนกันนะคะ ไปลงทุนนะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าไม่มีเด็กเข้ามานะคะ เคสอย่างนี้นะ แล้วก็งานนำพาเด็กคนนี้มา ก็เป็นลักษณะของคนที่มีนิสัยเด็กๆ แล้วก็ มีความไม่ชัดเจนในอดีตนะคะ เข้ามาขอโอกาสแล้วก็งานเป็นคนนำพาให้เรารู้จักกับคนคนนี้นะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ เรื่องงานดูดี เรื่องเงินดูดี เรื่องความรักดูค่อนข้างจะเอ่อ toxic พอสมควรนะคะ ให้ระวังด้วยนะ คนที่จะมาขอโอกาสคนนี้นะคะ อ่ะถามครูบาอาจารย์แม่มดซาร่าดีกว่า มีอะไรอยากแนะนำชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ปังๆหลังจากที่มาปรึกษาแม่มดซาร่านะคะ เขียนให้แม่มดดีมากๆเลยนะ ในที่ผ่านๆมานะคะ ก็ไปอ่านได้นะคะ ในคลิปแม่มดเล่านิทานความรักสวรรค์ คลิปแรกที่ปักหมุดไว้ในช่อง TikTok แม่มดซาร่านะคะ ลองไปอ่านดูเนาะ เอาล่ะ ดูสิ คุณสิงห์จัดการยังไงดีนะคะ ก็เป็นลักษณะของคนที่ร่วมงานกัน แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีอ่ะ คุณสิงห์เชื่อถือเขาอ่ะ แต่เขากลับไม่ชัดเจนกับชาวลัคนาราศีสิงห์ เช่น เขามีคนของเขาอยู่ อันนี้ต้องระวังเคสอย่างนี้เลยนะคะ หรือถ้าเป็นกรณีรักทางไกลนะ ก็ให้ระวังเรื่องของคนที่เราอาจจะไม่รู้จักเขาจริงๆนะคะ ก็ได้นะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดนะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่ relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหานะ Happy Birthday นะคุณสิงห์ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ งานเงินปังปังปังรวยรวยรวยนะจ๊ะ ใบแรกนะคะ ตัวแทน สองถ้วย มีเกณฑ์มาของใครบางคนนะคะ งานที่เคยติดต่อไว้ ธุรกิจที่เคยติดต่อไว้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ได้ ข่าวอะไรบางอย่างนะคะ หกเหรียญ เออถ้าเป็นเคสกรณีของคนที่มีคู่อยู่ อาจจะเป็นลักษณะของ มีการกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจากันนะคะสามถ้วย คนที่เคยไม่ชัดเจนนะหกเหรียญสามถ้วยพลังงานเหมือนกันนะคะ แสดงว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เจอ toxic relation เช่น มีคนไปออกนอก track บริหารเสน่ห์นะคะสามถ้วยสามเหรียญนะ พลังงานค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะ คุณสิงห์ เจ็ดดาบไปจับโป๊ได้ คนที่ถูกจับโป๊มีการกลับมาเจรจาอะไรบางอย่างนะคะ Queen and Knight of Pentacles หรือคุณกับเขามีภาระพันธะจะต้องติดต่อกันเรื่องลูก เรื่องค่าเลี้ยงดูเรื่องทรัพย์สินก็อาจจะเป็นเหตุนี้แหละนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้คุยกันนะ Justice นะ คุณได้ Justice เหมือนกันตรงนี้นะคะ แสดงว่า พลังงานสอดคล้องกันนะคะ เวลาที่แม่มดใช้ไพ่สำรับน้อยๆเนี่ย เออมันอาจจะไม่ได้มีเรื่องเอ่อพูดเยอะในแง่ของพลังงาน แต่มันจะบอกถึงความเข้มข้นนะคะ ของพลังงานที่มักจะสอดคล้องกันเสมอนะคะ แล้วก็ เป็นไปในทิศทางที่ คุณสิงห์จะต้องสิบดาบนะคะสิบดาบแปดดาบแม้พลังงานจะลิงก์กันเห็นไหมคะ เพราะนั้นคุณสิงห์อาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือว่ามีเรื่องให้ต้องเครียดเลยนะ ตัดสินใจมากกว่าว่าจะจัดการยังไงกับคนคนนี้ดีนะคะ King of Wands เขาเป็นคนที่ออกนอกแทร็กไปแล้วก็อาจจะต้องมีการเจรจานะ จะให้โอกาสไม่ให้โอกาสจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ก็ได้นะ หรือตกลงกันเรื่องทรัพย์สินเอ่อเรื่องของการฟ้องหย่าก็ได้นะคะหนี้สินเรื่องของค่าเลี้ยงดูบุตรก็ได้ เจ็ดเหรียญมันมีการเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องนี้แล้วทำให้ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดนะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองนะ เอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวสิงห์ที่มีคู่นะคะ ขยายพลังงานจักรวาลมีอะไรอยากจะขยายพลังงานให้ชาวสิงห์นะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่นะคุณสิงห์เอาล่ะ ใบแรก The Hierophant ยังไงก็ยังซ้อนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังซ้อนอยู่นะ ตอนนี้เอ่อเขาก็ยังเคลียร์กับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้อยู่ดีนะคะห้าดาบ คุณสิงห์อาจจะไม่ไปต่อแหละนะ ให้พลังงานนี้ก่อนละกันนะคะ King of Wands เนี่ยได้เหมือนกันนะคะ King of Wands ก็คือคนเนี้ยเขากลับมาขอโอกาสหรือกลับมาเจรจา แต่คุณสิงห์อาจจะเคยให้อภัยเข้ามา แล้วไม่สามารถให้อภัยครั้งที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้นะคะ ก็แล้วแต่บางเคสบางคนไม่เหมือนกันนะ เอาล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาจัดการเรื่องของเขาได้ตามที่เขาพูดไหมนะคะแม่มดขอรูปหนึ่งใบนะคะ ลองไปอ่านรีวิวนะคะ ลองไปอ่านคอมเมนต์ปังๆในคลิปแม่มดเล่านิทานความลับสวรรค์นะคะ ในช่อง TikTok แม่มดซาร่าแม่มดปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ด้านบนสุดนะ คนที่เคยมาปรึกษาแม่มดแล้วก็หาทางออกในชีวิตร่วมกันเนี่ยเขียนไว้ให้แม่มดนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะ เอาล่ะครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวสิงห์ที่มีคู่ มีการมาของคนคนนี้แหละนะคะ แล้วอาจจะต้องมีการเคลียร์กัน แต่มองว่าน่าจะให้โอกาสเยอะกว่านะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของครอบครัว มีเรื่องของลูก มีเรื่องของสินหนี้สิน ทรัพย์สินเนี่ยอย่างที่บอกนะคะทำให้ตัดกันยากขายกันไม่ค่อยจะขาดนะคะ ยังไงก็ Happy Birthday ขอให้ทุกอย่างคลี่คลาย แล้วก็คุณสิงห์ที่ไม่มีปัญหาก็ขอให้โชคดีนะคะเฮงๆปังๆ บาย